โอกระจูเมื่อวานมีประชุมนักวิเคราะห์นะคะ ก็ message ที่ทางบริษัทให้มาก็จริงๆมันก็มีทั้งโทนบวก แล้วก็โทนอาจจะมีลบอยู่บ้างนะคะ ประเด็นแรกคือที่เรามองว่าเป็นโทนที่ดีก็คือเรื่องของยอดขายเราคาดว่าน่าจะเห็นยอดขายที่ดีขึ้นมา year on year แล้วก็ Q on Q สำหรับ quarter หนึ่ง quarter นี้รวมถึงปีนี้ด้วย เพราะว่าตอนนี้ที่อัปเดตล่าสุดกับทางบริษัทนะคะ Same Store Sales Growth นะเดือนมกราคมเนี่ย turn กลับมาเป็นบวกแล้วนะคะ บวกอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์เอ่อคือ quarter สี่เนี่ยมันค่อนข้างผิดหวังด้วยความที่ Same Store Sales Growth มันติดลบไป quarter สี่แต่ตอนนี้มัน turn กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่เรามองว่ามีผลบวกมากๆ ก็คือเรื่องของตัว Margin เพราะว่าเอ่อ Margin quarter สี่เช่นเดียวกันที่ผลประกอบการต่ำกว่าที่เราและตลาดคาดไว้เป็นเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายและตัว Margin ที่มัน soft ลงมานะคะ ตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ย year to date trend ของ margin turn กลับไปอยู่ประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ จากก่อนหน้าใน quarter สี่อยู่แค่ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์มาอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันเป็น normal ของเขานะคะ ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์กว่าๆดังนั้นโดยภาพเนี่ย ในแง่ของยอดขายแล้ว margin ดีขึ้น แต่ว่ามันจะมี message อันนึงก็คือเรื่องของทางการขยายสาขาของทางบริษัทนะคะ บริษัทเหมือน tone down ในเรื่องของการความ aggressive ในการขยายสาขาลงมา ตัวเลขที่เขาให้เนี่ยค่อนข้างจะ conservative มากขึ้น ให้เฉพาะตัวสาขาที่เขามีความ secure แล้วสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของสาขานะคะ เช่นโอกาจูปีนี้จะบวกประมาณ ห้าถึงเจ็ด สาขานะคะ มาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง สาขา แล้วก็โอจูสสาขาอยู่บวกประมาณ แปดถึงสิบเอ็ด สาขา มาอยู่ที่ ยี่สิบห้า สาขา โดยเฉพาะโอจูสเนี่ยก่อนหน้านั้นก็ให้ตัวเลขประมาณแบบสามสิบ กว่าสาขาในปีนี้ ตอนนี้โทนออกมาประมาณ ยี่สิบห้า สาขา ให้เฉพาะสาขาที่สีเขียวเอ่อภาพมันก็ประมาณนั้น แต่ว่าที่ตลาด concern กันก่อนหน้านั้นคือสาขามันเป็นกระจุกตัวในช่วงในบาง quarter แต่ณตอนนี้ที่อัปเดตมาก็คือจะเป็นการกระจายในการขยายสาขาในแต่ละ quarter เช่นเปิด quarter ละประมาณ หนึ่งถึงสอง สาขาไม่ได้กระจุกเหมือน quarter สี่ที่ไปเปิดแบบ แปด สาขาใน quarter quarter นั้นๆ ซึ่งมันเป็นส่วนกดดันค่าใช้จ่าย ดังนั้นภาพรวมของ message ใน meeting ค่อนข้างค่อนข้างเป็นบวกนะคะ เรามองว่าโดยรวมเป็นบวกเอ่อเราก็หลังจาก meeting นะคะ โทษค่ะ หลังจาก meeting เนี่ย เราก็มีการมา revisit ในแง่ของ earning ของเราให้สอดคล้องกับตัวเป้าหมายของทางบริษัทนะคะ หลักๆเนี่ยเรามีการปรับประมาณการลง ก็เป็นเรื่องของหนึ่งแผนการขยายสาขาของบริษัทที่เขามีการ tone down ลงมานะคะ และอีกอันหนึ่งที่เราเราใส่ assumption ที่เรามองว่าเราค่อนข้าง conservative เหมือนกันก็เรื่องของ same store sales growth มกราบวก สามเปอร์เซ็นต์แต่ว่าใน assumption ของเราที่เราทำเนี่ย รายได้เติบโตแต่ว่าเติบโตตามการขยายสาขาในขณะที่ Same Store Sales Growth เราให้เป็น flat flat แบบ year on year เลย คือเรามองว่าสาขาที่ขยายเข้ามาอาจจะมีการแย่งแชร์แย่งรายได้ต่อสาขาในสาขาเดิมอยู่บ้างนะคะ ก็เลยโอเคเอาเป็น flat ไปเลยละกัน ส่วนอีกอันนึงก็คือเรื่องของตัว margin นะคะ ก็มีการปรับ margin เพื่อสะท้อนในแง่ของตัวต้นทุนสินค้าที่เพิ่มขึ้น depreciation ที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะคะใน เอส จี แอนด์ เอ เนี่ย คือแบรนด์โอจูสมีการขยายสาขาเพิ่มมากๆนะคะ แต่โอจูสเนี่ยเขาจ่ายค่าเช่าเนี่ยไม่ใช่เป็น fix นะคะ เขาจ่ายเป็นแบบ sharing ให้กับตัว landlord ให้กับห้างอะไรเงี้ย ดังนั้นรายได้เพิ่มเข้ามา แต่ตัว sharing มันก็เพิ่มไปในระดับที่ในทางเดียวกันกับตัวรายได้ เราก็สะท้อนตรงนี้เข้าไปใน assumption เราเหมือนกันนะคะ โดยรวมคือเราเรามองว่า assumption เราค่อนข้าง conservative นะคะ แต่ว่าโอกาจูเองเนี่ยก็ยังมีการเติบโตของตัวรายได้และผลประกอบการ เราคาดว่าปีนี้กำไรจะโตประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ถ้าเฉลี่ย สาม ปีข้างหน้าเนี่ยค่ะจะโตประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year เรายังคงคำแนะนำซื้อนะคะ เรามองว่าเอ่อโอเคการเติบโตมันอาจจะผิดหวังไปในช่วง quarter สี่แต่เรามองว่าโดยภาพรวมนะโอกาจูเองก็ยังเป็นหุ้นที่เติบโตในกลุ่มร้านอาหารนะคะ เพราะถ้าไปเทียบเนี่ยถ้าบริษัทอื่นๆ อาจจะเห็นการเติบโตแบบต่ำมากๆ หรือยังมีการติดลบอยู่ในแง่ของ same store sales growth แต่เขายังสามารถ turn มาเป็นบวกได้แล้ว แล้วตัวกำไรก็ยังมีการเติบโตระดับแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมาในก่อนหน้านั้นจากความผิดหวังอะไรอย่างนี้นะคะ เรามองว่าสะท้อนไปแล้ว ตอนนี้เขาเทรดกลับมาเทรดอยู่ประมาณแบบ พี อี ยี่สิบสอง เท่า พี อี จี อยู่ ศูนย์จุดหก เท่านะคะ เราก็เลยมองว่ามันสะท้อนในแง่ของความผิดหวังไปเยอะแล้ว ก็เลยยังคงคำแนะนำเป็นซื้อ target price อยู่ที่ สิบสอง บาทค่ะพี่อาทิตย์
ครับผม โอเค Same Store Sales Growth เริ่มมีสัญญาณบวกในเดือนมกราคมกลับมาบวก
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ จากลบ
สามเปอร์เซ็นต์ใช่
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่แต่แต่มันมีประเด็นก็คือจำนวนสาขาเนี่ยปีที่แล้วนี่เร่งขยายสาขาแต่มาปีนี้เนี่ย
ค่ะ
tone down ลงตลาดจะมองเป็นลบไหมฮะคุณสิ
ใช่ ใช่ค่ะ คือคือเรามองว่ามันคือตัวเลขที่เขาให้เนี่ยมันเหมือนเป็นตัวเลขที่เขาแน่นอนเป็นสาขาที่ขยายได้แน่นอนอะไรเงี้ยก่อนหน้านั้นเขาอาจจะให้แบบสิบยี่สิบสาขาแต่มันเป็นสาขาที่ไม่ได้ secure location เลยอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ตัวเลขที่เขาให้เหมือนแบบสมเหตุสมผลมากยิ่งขึ้นเป็นตัวเลขที่เป็นไปได้มากยิ่งขึ้นเราก็มองว่าดีกว่าที่จะให้สาขาแบบเยอะๆและทำไม่ได้เรามองว่าตัวเลขเนี่ยเขาน่าจะทำได้แน่ๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ assumption เราเราให้ band ล่างของทางบริษัทเลยเหมือนเขาไกด์แบบแปดถึงสิบสาขาเนี่ยเราให้แปดสาขาที่เขาน่าจะทำได้นะคะเรามองว่าตลาดน่าจะมองว่าโอเคมันมันมันมีความเป็นไปได้แล้วก็การขยายสาขาที่ไม่มากเกินไปนะคะเออมันก็จะทำให้ในแง่ของการรักษาระดับยอดขายณสาขาเดิมให้ดีด้วยสาขาใหม่เข้ามาเสริมทับในยอดขายสาขาเดิมเพราะว่าจริงๆสาขาใหม่ที่ไป location มันอาจจะไม่ได้ดีเข้ากับตัว location เดิมที่เป็น prime area อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ